สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้
โรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ จัดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ โรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด นายแพทย์พิชัยแพร่พัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์โรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ณ สนามเดอะบลูอารีนาแพรกษา ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคณะผู้บริหารคณะกรรมการบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดพนักงานโรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิป่อเต็กตึง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ สมาคมกู้ภัยสมุทรปราการ ป่อเต็กตึง ร่วมกตัญญู จุดบางพลี ศูนย์กู้ชีพปราการเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ถือเป็นกิจกรรมที่มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสานสัมพันธ์ให้คณะผู้บริหารคณะกรรมการ บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของโรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการ และมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง ซึ่งนอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์สร้างมิตรภาพที่ดีแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของผู้เข้าร่วมกิจกรรม ให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีแข็งแรงระหว่างปฏิบัติงาน สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยบรรยากาศภายในงานนอกจากมีการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด แล้ว ยังมีการแข่งขันกีฬาชักเขย่อระหว่างมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและพนักงานโรงพยาบาล เปาโลสมุทรปราการอีกด้วย จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลแก่ทีมที่ชนะการแข่งขันตามลำดับ และปิดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด
ทำไมดีใจเหมือนได้ที่หนึ่งเลยล่ะ โอ้ อันนี้แสดงความยินดีใช่ไหม ขอเสียงปรบมือ ขอรูปแรกขอกดไลค์หน่อยค่ะ เออมาคนเดียว
ครับ สวัสดีครับ ทางเปาโลสมุทรปราการได้จัดการแข่งขันฟุตบอล สานสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับ เช่น หน่วยงานกู้ชีพ หน่วยงานของ ปอเต็กตึงหน่วยงานของร่วมกตัญญูทั้งอาสาสมัครทั้งทั้งหลาย และสถานี ตำรวจภูธร สมุทรปราการ สถานีตำรวจ ภูธรสำโรงเหนือนะครับ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ ทางโรงพยาบาลก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทั้งหลาย ที่ให้การสนับสนุนและร่วมใจกัน จัดงานแข่งขันแห่งนี้ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเตรียมความพร้อมของแต่ละหน่วยงาน อันที่สองสะท้อนให้เห็นถึงความกระปรี้กระเปร่าในการร่วมใจกันทำงาน สะท้อนให้เห็นถึงความสุข ที่ ทุกๆคนได้ ร่วมกันแข่งขันทำกิจกรรมนี้ ก็หวังว่า พนักงานทุกคนและทุกหน่วยงาน จะนำความ สุขและความสัมพันธ์นี้อยู่ในใจเพื่อไปทำงาน และ เพื่อให้การบริการของ กับประชาชนในเขตที่ตัวเองได้รับผิดชอบหรือได้ร้องขอมานะครับ ให้ประชาชนในเขตที่ตนเองรับผิดชอบ ได้รับ การ รักษา ที่ทันท่วงทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยอุบัติเหตุ ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วย ฉุกเฉินฉับพลันร้ายแรงนะครับ เพื่อแข่งกับเวลาที่จะนำผู้ป่วยมาโรงพยาบาลมาพบแพทย์หรือได้รับการรักษา หรือฟื้นฟูกู้ชีพได้ทันเวลาครับ ก็ คิดว่า คงจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานทั้งหลายนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.